นี่เด้อ กุ้งตัวใหญ่
ๆ ปลาหมึก <laughs> ตัวบักใหญ่เลย นุ่ม ปลาหมึกนุ่มกรอบ ใส่เบิดโตเลย บ่ซอย ใส่เบิดโต เบิดหัว เบิดขา
<laughs> ยายบ่หยอเลยบ่
บ่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เมนูตำซั่วปลาหมึกเด้อค่ะเด้อ ตำซั่วปลาหมึก ข้าวปุ้นเป็นผัก ข้าวปุ้นเป็นผักค่ะ ผักกะลูกซื้อมาแต่เซเว่น จักผักหยังแหน่ดอก บ่จักชื่อมัน ฮู้จักแต่กะหล่ำนี่ล่ะนี่ กะหล่ำ กะหล่ำค่ะ ก็เป็นตากินอยู่กะหล่ำก็ได้ แครอท สวยงาม ถั่วค่ะ ถั่ว ถั่วฝักยาวเฮานี่ล่ะ มา สิพากินบาดนี้ ว่าสิออกไปกินนอกบ้านพู้นล่ะ ฝนตกแหมค่ะ น้ำลายสิไหลแล้ว มา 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 ฝนมันตก ว่าสิพาไปกินนอกบ้านพู้นล่ะ ฝนมันตก เอาบรรยากาศในบ้านจักก่อน บรรยากาศในบ้านก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปกินอยู่สวน ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ กับหลาน
กุ้ง กุ้ง
กับหลานคือเก่า แล้วเข้ากล้องแล้วยาย
ไอ้ลุงแกะของพี่
แกะออก
แซ่บแท้ น่าแซ่บมากเลยยาย
แซ่บบ่
ครับ
ข้าวปุ้นค่ะ พี่น้อง ข้าวปุ้น ตำมั่ว ตำมั่วซั่วก็แซ่บ กินกับหลานคือเก่า <laughs> ยายไปไสก็มานำ หลานก็ได้
กุ้งตัวนี้ซื้อมาจากไสหรือหาเองนี่
ซื้อมาจากเซเว่น
เซเว่นบ่กุ้งนี่
แม่น
อ๋อ โอเค
ตัวใหญ่ หลานก็อยากกินนำ
ใครยินเสียงอีหยังก็ขออภัยด้วยครับ เพราะมันเป็นเสียงรถ
บ่มีดอก มันอยู่ในบ้าน เฮาบ่ได้ไปกินอยู่สวน
ก็เพื่อมีเสียงแทรกเข้ามา
คุณยายบ้านไปเลย ถ้าบ่
เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตไปเอาน้ำก่อนนะครับ แซ่บๆ กินแซ่บๆ เด้อ
แซ่บบ่ลูก
แซ่บครับ แซ่บหลาย
ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ คุยกับข้าวปุ้น
โอ้ ยายลาดเจนเหรอ อยากกินปลาหมึก
เอาให้ยายกินก่อนพุ้นเด้ อยู่ถาดก็ยังมีอยู่เด้
ใส่
ยายกับหลานญาติกัน
ใส่อยู่ใส่อันนี้
ฮะ
ไอ้สีดำๆ นี่
ผักก็ลูกซื้อมาจากเซเว่น จักว่าซื้อผักอีหยังบ่จัก
บ่ดีกว่า <laughs> บ่กุ้งดีกว่าครับ
ยายหลาน
เฮ้ย บ่เอา
ไปก็สั่งกับยาย กุ้งใส่น้ำเนี่ยลูก
เจ๊ อันนี้ก็กุ้งอ่ะ แนว
บรรยากาศในบ้าน บรรยากาศในบ้าน
แซ่บ
มันฟ้าฝน
ครับ
มันฝนบ่ตกก็แม่นไปกินอยู่เถียงนามื้อนี้
ผักกะหล่ำแล้วดับเผ็ดเด้อ
กะหล่ำก็แซ่บ ข้าวคือกันกะหล่ำกะหล่ำ ยายถ่ายคลิปได้ก็มานำละยาย ขาดบ่ได้
ขออนุญาตดื่มน้ำนะครับ
เข้าท่าอยู่ เข้าท่าอยู่ เป็นไง แซ่บบ่
แซ่บแต่เผ็ด
บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ ฟังเฮีย เผ็ดก็บ่แซ่บ คำใหญ่ๆ พี่น้อง ข้าวปุ้น คำใหญ่ๆ ไปเลย
นี่ถั่วฝักยาว
เข้ากันบ่ กับถั่วเข้ากันเนาะ
ครับ
กะเพรานี่ก็กรอบอยู่ ไว้ว่า ปลาหมึก ตัวบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ บ่ต้องสับ บ่ต้องตัดพี่น้อง ยัดมันเข้าไป <laughs> ใส่มันเข้าไปเลย
นี่กุ้ง กุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆ เด้อ
ผักอีหยังดอกก็งามงาม บ่จักชื่อ ลูกซื้อมาจากเซเว่น กรอบดีอยู่จ้ะ แซ่บบ่ลูกอะ
ครับ
มันเข้ากันเนาะ ใส่แม่มาขานิ้วเฮาใส่ไปเลย
ขอกินน้ำเด้อ เผ็ด
เอาชัวร์ ยอดเลย ธรรมดาก็ว่าจะพาไปกินสวนพุ่นละมื้อ
แต่ฝนตกมาได้
จ้ะ ฝนมันตก
มันนี่คือโชคร้ายแท้ยาย ฝนตก
บรรยากาศเนาะ มันอยู่ว่าฝนสิตกเนาะ
บรรยากาศในบ้านบ่ส่ำในสวน
มันบ่คือยามพุ้นเลย ยามเดือน 11 12 พุ้น มันเอาเวลาใดก็ได้
เดือน 11 12 นั่น ฤดูหนาว เฮาออกไปกินบ่ได้ดอกยาย ออกไปปุ๊บ เป็นหวัดปั๊บ
มันหนาวบ่
ครับ ช่วงตุลา ธันวา แล้วก็พฤศจิกา
เป็นเมี่ยงไปเลย
เอี่ยม โอ้ กุ้งตัวใหญ่ๆ เลยยาย
ครับ เข้าท่าครับพี่น้องเอ้ย
ใส่ไปเลย
ปุ่นเลย
หานิ้วพลัง
หานิ้วเลยแล้วใส่เบิดจุ่มมาเลยอะ เข้ากันครับ กะหล่ำ ยายกับหลานก็ตำกันแล้วแขนศอก
มันนี่คือบ่มีน้ำจิ้มเนาะ กินน้ำนะครับ นี่เด้อ กุ้งตัวใหญ่ๆ
ปลาหมึก <laughs> ตัวบักใหญ่เลย นุ่ม ปลาหมึกนุ่มกรอบ ใส่เบิดโตเลย บ่ซอย ใส่เบิดโตเบิดหัวเบิดขา
<laughs> ยายบ่หยอเลยบ่
บ่
ถ้าเฮาหยอมันสิได้กินน้อย
แม่น เฮ้ย มันยายอยู่ ขอบคุณพี่น้อง
ขอบคุณเด้อ
แซ่บบ่
แซ่บ
ผักใส่นะ ถั่ว ถั่วฝักยาว
ผักคู่อาหารได้ทุกชนิด ถูกต้องอยู่บ่
แม่น ผักกะกรอบดีดี
กินน้ำเด้อเผ็ด <laughs> วันนี้สิกินน้ำเบิดอยู่วันนี้
กรอบดีครับ สู้ต่อได้
กุ้งเด้อ กุ้งตัวใหญ่
สู้ต่อได้เฉยกับยาย คำใหญ่ๆ จ้ะ เหยามันเข้าไป
คือกันกับยายเลย
เหยา เหยา ม้วนไปเลย ใส่ผักนำเนี่ย
ผักนี่น่าสิบ่แม่นผักเซเว่น น่าสิเป็นผักแคทวันนะ กินน้ำทุกเทื่อเผ็ดเด้อครับ
คำใหญ่ๆ พี่น้อง มันสิบ่เบิดปาก
เดี๋ยวมื้อนี้ก็พอแค่นี้เด้อครับ เดี๋ยวแก่นอิ่มแล้ว เดี๋ยวแก่นไปทำธุระทำอย่างอื่นก่อนเด้อครับ ไปก่อนเด้อครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
คันอิ่มแล้ว ไปเลย บักอ่อนหลอด แต่ว่าขอ มาแต่ นี่อยากมาอยู่นำยาย อยากเข้ากล้องนำยาย กินต่อพี่น้อง ไปแล้ว จอมซน จอมซนไปแล้ว ช้อนธรรมดาช้อนก็มีอยู่เด้ เอาช้อนเด้อจ้าเด้อ ขออนุญาตใช้ช้อนเด้อ หน้าตา มา พี่น้อง มาซกเล็กนำกัน มาซกเล็กนำกันเด้อค่ะ ข้าวปุ้นอันนั้น ข้าวปุ้นถุง ข้าวปุ้นถุงมันอันนั้น มันบ่ส้ม กินดี ต้องกินทั้งไห้บ่ข่อยพี่น้องเอ้ย ตำมันเข้าไป ทั้งกุ้งทั้งนี่แหละ ยาวเลย กะหล่ำจ้า กรอบ ผักกระดาษกรอบอีหลี เบิดมือเบิดหัว ปลาหมึก ซกเล็ก ข้าวปุ้น ผักกับถั่วเข้ากัน เข้ากันเลย มือคือเก่าละ ส้อมก็ได้ ค่าหากุ้ง มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่บัวนำแหน่เด้อจ้าเด้อ แม่บัวนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่ ฝากความแซ่บความนัวไว้เพียงแค่นี้ละจ้า สวัสดีค่ะ